โอเคครับวันนี้เราจะเช่ารถไปเที่ยวหัวหินกันนะครับตอนนี้ผมมาอยู่กับบอสนิวครับ ที่เพชร VP พักเก็ตพกกับอาที่ไหนไม่รู้
เขาเอารถมาให้เลยหรือว่าเราต้องไปหาเขาก่อนแต่น่าจะต้องไปหาเขาก่อน
ที่พนักงานนะครับมาทำเรื่อง ไปเช่ารถกันนะครับขออนุญาตถ่ายวิดีโอหน่อยนะครับพี่ครับ ขอบคุณครับ โอเคนะครับเลือกเป็นเอาติดคันนี้นะครับ เอาจริงอะผมอยากขับรถไฟฟ้าครับนิว
ใจเย็นนะพี่
<laughs> ผมอยากเอา BYD Atto คันนี้ครับ
พี่จ่ายเองเลยครับผมพี่
<laughs> ใจเองเลยใช่ปะ
อุ้ยตาหายไปไหน
เฮ้ยผมอยากขับคันนี้อยากขับคันนี้ครับทุกคน ตอนนี้ก็กำลังทำเรื่องการเช่ารถไปหัวหินนะครับซึ่งก็จะเป็นนิวขับนะครับบัตรประชาชนนิวแล้วก็นิวบีใบขับขี่รถยนต์แล้วด้วยนะครับ เป็นไหม
ไม่เคยขับมาเฮีย
เดี๋ยวเอาพูดซะน่ากลัวเลยสัส เหี้ย
เบาะนี่เหมือนรุ่นเก่าอยู่นะ
ก็เก่าว่า
ตัวเบาะ
ก็ไม่ได้ใหม่ค่อยๆนี้
อุ้ยเฮียแม่งเบรกดักอยู่นะ เปิดแอร์หน่อยดิกูร้อนมากเลยเพื่อน
เริ่มต้นด้วยความกลัวเลยกูอะ ไอ้เหี้ยเอ้ยกูขับเองได้นะเว้ย
เอ้ย กูไม่ค่อยขับออโต้มึงต้องเข้าใจกู
โอ้เออกูรู้ ไอ้เหี้ยเริ่มมาก็เหี้ย
มึงจะถ่ายมึงอย่าถ่าย กูขออย่างหนึ่งได้ไหม
เออ
ถ้ามึงถ่ายมึงอย่าเอาไปลงกลุ่มนะขอแค่นั้นแหละ
ได้
ถ่าย
โอเคครับทุกคนจักรยานเพื่อนจักรยาน คงเป็นเว้ย
เอ้ยมึงจะถ่ายกูทำเหี้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวจอดก่อนก็ได้เดี๋ยวกู หาที่ดี landing ก่อนนี่ landing ไอ้เหี้ยพูดอยู่กูบินอยู่ ซาตัวเอง เปิดไฟน่าจะเหมือนกันเพราะว่าตัว
โอเคเอาละนี่เราก็มานั่งอยู่บนรถที่เราเช่ากันมาแล้ว ค่าประกัน 5,000 คืนรถแล้วก็ได้ค่าประกัน 5,000 กลับมารถคันนี้เป็น Toyota Altis รุ่นไหนไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
น่าจะปี15มั้งเดานะ14 15
ไม่สปริงให้ด้วย <laughs> ที่ผายแล้ว โอเคนะครับ900 บาทครับใช้งาน1วัน24 ชั่วโมง แล้วก็เงื่อนไขคือน้ำมันต้องเท่าเดิม
โอ้ยรีวิวซะแบบ <laughs> อุ้ย
ทำไม
ตัวทีกูลั่นเอง
มีการสร้างถนนนะครับบอนอ ตอนนี้เราอยู่ไหนกันแล้วนี่
ชามมั้ง
อันนี้เป็นไปหาตัวตึงศิลปากรดีกว่า
ตัวตึงกี่โมง
iPhone 6s Plus ครับ กล้องคลีนใสๆ แสงการรับแสง เฮียอย่า อย่ากลับคำสิเฮ้ยพูดต่อ เซ็กตี้ทาวนะครับ โอ้โหดูรีวิวก่อนหน้านี้กันอย่างโชกโชนนะฮะ มันคือเซ็กตี้ทาวหัวหินใช่ไหมยังเป็นใช้คำว่าหัวหินนั่นนะ
ใช่เพราะมันยังอยู่ในหัวหิน
มากับคนดีเอาความเป็นพี่ฟุกใส่เข้ามา คนดีอยู่ที่เซล